เชียงรายกลับแล้วครับผม บ๊ายบาย ทีมเชียงรายกลับแล้วครับ เดี๋ยวมีรถบัสอีกคันหนึ่งครับ ไปแล้วครับผม กลับแล้วครับ นี่ผอ.ป่านบอกว่า อย่าลืมคน อย่าลืมคน อ่า อย่าลืมคน <laughs> เกือบไม่มีคน เกือบไม่มีคนได้กลับแล้วครับ <laughs> ผอ.ป่านครับ ฝัน อ่า มาแล้วครับ รถตู้ พี่ฮันพี่ไฮครับ ก็ในรถก็มี พี่ พี่เป้ปะ ผมไม่มั่นใจครับ อ๋อ พี่เป้ใช่ด้วย ประมาณนี้ครับผม จบแล้วฮะ เรียบร้อยครับผม จบแล้ว อ้าว เชียงรายก็ใช้รถบุรีรัมย์ขนของเหมือนกัน โอเคครับ จบแล้วครับ ขอบคุณครับ